สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คนพบพอกับช่องสามารถนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ สิบหก จ้า ช่วงสายๆของวันหวยออกเนาะค่ะ คลิปนี้มาแบบเฝ้าๆพี่น้องสายด่วนเนาะค่ะจากเซียนอุบล สายด่วนเม็ดเดียวก่อนเที่ยง เพื่อได้นำมาฝากมาตอนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ แล้วก็เป็นความฝันของเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ เลขตรงกันเม็ดเดียวพี่น้องค่ะฟ้าวค่ะฟ้าวจัดเม็ดเดียวถึกใจแฮงแต่ว่ากะให้เป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะ มักจัดขัดผ่านค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งอ่าเซียนอ่าอุบลว่าสายด่วนเพิ่นเป็นเลขตัวใดไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า เด้อจ้าเด้อสำหรับตัวเลขสายด่วนก่อนเที่ยงเนาะค่ะ ทางอ่าเซียนอุบลค่ะ เอาไปเว้าเด้อแอดพะนะจ้ะเอาค่ะบ่เป็นหยังค่ะว่าแต่ได้ตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอนเนาะเพิ่นให้มาเม็ดเดียวจ้าพี่น้องในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ฟันไปที่ เม็ดเดียว เก้า ค่ะ วิ่ง เก้า รูด เก้า ได้เลยพี่น้องสำหรับสายวิ่งเนาะ จับให้ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สองกับซ้ำตัวเดียวค่ะ กลับไปกลับมาเนาะค่ะ มี เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง และ ศูนย์ สาม จ้า ไปกลับด้วยนะวสันว่า วสันว่า พี่น้องเลขถือใจค่ะค่ะบักเก้าศูนย์นี่ไปตรงกับเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เพิ่นมักคัก กะลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ค่ะกะเป็นแนวทางคือเก่าเนาะสำหรับเลขสายด่วนจ้ะ เอาเดี๋ยวเสียไปให้ฟังความฝันของเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ เพราะว่าคลิปนี้มีตัวเลขของเซียนอุบลเลขสายด่วนแล้วกะ ความฝันของเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆน้ำจ้ะเอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันว่าเพิ่นส่งมาเว้าว่าจังใดจ้าได้ส่งข้อความไปหาเพิ่นว่าฝันหยังบ่จ้ามื้อเลขออกเพิ่นว่าเพิ่นฝันพี่น้อง ฝันว่าฝันว่าไก่บินเข้าบ้าน ฝันค่ะ ฝันว่าไก่บินเข้าบ้าน แล้วเอาไม้ตีแล้วมันตายฝันแบบนี้เลขอยู่แล้วล่ะ ตีความฝันคือเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ไปตรงกับเลขสายด่วน เซียนอุบลอีกแล้วพี่น้องสำหรับตัวเลขของอ่าเซียนบุรีรัมย์เด้อนี่ค่ะเพิ่นฝันเพิ่นเอามาเว้าสาบนาก็เลยรวมมาคลิปเดียวเนาะจ้ะเพื่อความกระชับเพราะว่าสายแล้วเดี๋ยวพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สิซื้อบ่ทันกะลองพิจารณาเบิ่งค่ะเลขชนกันไปที่ เก้าสิบ เนาะค่ะ ชนกันไปที่ เก้าสิบกะพิจารณาเบิ่งขันมักกะน้ำจ้ะแต่ว่าสิซื้อได้บ่เนาะบักเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่หลายอาจารย์หลายสำนักกะให้มาอยู่เด้จ้ะ เอาค่ะก็ยังเป็นแนวทางอยู่เขาค่ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจเด้อค่ะ เอาคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่า ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ